เอาละครับ เมื่อมา เราต้องมาเลี้ยงวัว ดู ดูการไปของวัวครับ นี่ครับ วัวเราเลี้ยงแบบปล่อยครับ นี่กำลังเดินไปหาเพื่อนนะครับ พื้นที่เลี้ยงเราก็จะเป็นป่า ป่ายูคา ป่าที่เขาไม่ได้ทำนานะครับ จะเป็นป่า มีอยู่ประมาณเกือบสิบไร่ นี่ครับ เมื่อกี้แหวกมา เจอเพื่อนแล้ว นี่ครับ ไปเลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้เจ้าเพิ่มทรัพย์อันนี้กินนะครับ ส่วนอันนี้คิมเบอรี่สาวสวย ส่วนนี้นำโชคครับ น้องชายคิมเบอรี่ แม่เดียวกันแต่คนละพ่อ โชค โชค นี่คิมเบอรี่ครับ ลูกทองแท้ อันนี้พ่อนะครับ เสื้อสีส้ม อันนี้เป็นเลี้ยงวัวกับพ่อครับ อันนี้แม่แม่ของคิมเบอรี่กับแม่นำโชคนะครับ ชื่อมะมี่ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ชื่อสาลี่ สาลี่เป็นแม่ของนาตาลีแล้วก็ฟ้าใส สาลี่ตัวนี้เป็นลูกของซีวายนะครับ ลูกกระทบ แกลูกสีดีมากครับตัวนี้ นี่ครับน้องฟ้าใส เป็นลูกของตัวนี้ สาลี่ อันนี้เป็นลูกบาร์มันนะครับ นี่เราก็จะเลี้ยงไปเลี้ยงแบบนี้นะครับ นี่มาสาลี่ สีดีไหมครับเม็ดสีดีสาลี่ นะครับสาลี่ เป็นลูกซีวาย แม่เป็นวัวไทยเป็นลูกกระทบ ตอนนี้ให้ลูกสองตัวแล้วนะครับ ลูกตัวเมียทั้งสองตัวชื่อ นาตาลีกับฟ้าใส นี่ครับเราก็จะปล่อยเลี้ยงตามป่า เป็นป่ายูคา ป่ายูคาลิปตัส อ่าเดี๋ยวพาไปดูลูกของ สาลี่ตัวแรกก่อน ชื่อนาตาลี นาตาลีจะอยู่นู่นครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่สองเขาครับ ชื่อฟ้าใส ฟ้าใสนี่ก็เป็นบาร์มัน ฟ้าใส นี่แม่ลูกเขาครับ นี่แม่นี่ลูกครับนี่ลูกตัวที่สอง แม่นี้ได้ลูกตัวเมียสองทั้งสองตัวนะครับ ตอนนี้ได้สามเดือนแล้ว แม่ยังไม่ไม่มีอาการ นี่แม่ครับ นี่ลูกตัวที่สองนี่ลูกตัวที่หนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูนาตาลี ไปละ เดินไปละ นะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวดู เจ้าเพิ่มทรัพย์กัน อันนี้เป็นสายบูสองครับ เป็นลูกของแม่หง เพิ่มทรัพย์อันนี้ตัวผู้ เป็น ตัวแรกของคอกครับที่ซื้อมาแล้วคลอด เป็นลูกคอก ตัวแรก ไปละ อ่านี่ครับแม่เขา แม่หงตัวนี้นะครับ อันนี้ลูกตัวแรกชื่อ เพิ่มทรัพย์ตัวที่สองเขาเป็น เป็นลูกของดวงตะวัน แต่เสียตอนเอ่ออายุหนึ่งเดือนครับ ไม่ได้เลี้ยงตอนนี้ ผสมแชมเปี้ยนอีสานอยู่ครับ ตอนนี้ แม่หง แม่ใหญ่ของพ่อครับเป็นแม่หลัก เป็นแม่หลักที่พา พา เอ ตัวอื่น ตัวอื่น นำทางเป็นแม่หลัก แม่คอก นี่กินครับ นี่เพิ่มทรัพย์ ก็ปล่อยออกคอกแรกๆก็จะเดินๆหน่อย ยังยังไม่นิ่ง อ่า ตอนนี้ตอนนี้นะครับ นาตาลี ลูกของสาลีตัวนี้ เป็นลูกตัวแรก ตัวนี้เป็นลูกของเพชรภูทรเป็นสายมาริโอเป็นลูกกระทบ ตอนนี้เนี่ยสีดีมากครับเนื้อหนังดี ลูกกระทบจะ เด่นเรื่องเนื้อหนัง เนื้อหนังเนี่ยยอม เนื้อหนังเข้ามาดีครับเม็ดสีก็ดี นี่ไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว ฟ้าใสอ่ะฟ้าใส ตัวนี้ฟ้าใสก็เป็นน้องของ ของตัวนี้เป็นน้องของนาตาลีนี่ฟ้าใส ตัวนี้ผสมบามัน ตัวนี้ผสมบามันครับ เป็นลูกตัวที่สองของสาลี ครับเดี๋ยวตัวต่อไปว่าจะลองผสมบาซินดูอีกครั้ง จะเอาหน้า จะเอาหน้ามาหน่อย จะเอาหน้ามาหน่อยกับเนื้อหนัง กับสี แต่สีแม่เขามาดีอยู่แล้วสีของสีไว กินกิน ตกใจ อ่ะ ตัวนี้ชื่อมัมมี่ครับ ลูกตัวแรกเขาคือสาลีตัวนี้ ตัวที่สองคือนำโชคตัวนี้ครับ เมื่อกี้ตกใจวิ่งมา ไม่รู้ตกใจอะไร วิ่งมาเลย เดี๋ยววันนี้รีวิวยาวๆครับ ก็เป็นป่ายูคานะครับ นี่ครับบรรยากาศ วัวที่คอกก็เน้นปล่อยเลี้ยงเป็นหลักครับ หลักๆเราจะปล่อยเลี้ยงไม่ไม่ได้เกี่ยวหญ้า อ่ะ นี่คือสาลี่ สาลี่ที่บอกว่าเป็นแม่ของนาตาลี แล้วก็แม่ฟ้าใส ส่วนนี้เพิ่มทรัพย์ครับตัวนี้ตัวนี้ชื่อเพิ่มทรัพย์ เป็นสายบูสอง สายบูสอง ก็ตัวนี้ก็สองปี สองสองปีกว่าก็จะเข้าสามปีแล้วครับ ก็เริ่มจับสัตว์ ก็หัดจับสัตว์นะครับตอนนี้ อ่าส่วนตัวนี้ อันนี้แม่หงครับเป็นแม่ของเพิ่มทรัพย์ตัวผู้ตัวนี้ อันนี้แม่หง สาย ไม่ได้ ทราบชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นแม่ตัว แรกๆที่เราซื้อเข้ามาในคอก นี่ครับ ลักษณะเด่นของเขาก็ หัว หัว จุดเด่นคือหัว เนื้อหนัง เนื้อหนังถือว่าหนา หนาใช้ได้นะครับ ตอนนี้ลุ้นตัวที่ สาม ตัวที่สองเสียไป ตัวที่สามกับแชมเปี้ยนอีสานครับ เป็นแม่ใหญ่ของคอกครับ เป็นแม่นำทีม แม่หง ส่วนตัวนี้ชื่อมะมี่ มะมี่เป็นแม่ของ คิมเบอรี่ตัวนู้น แล้วก็นำโชค นี่ครับ แม่มะมี่แล้วก็ แม่หง อันนี้แม่หง อันนี้แม่มะมี่ อันนี้แม่หงครับ เป็นแม่ของคิมเบอรี่ตัวนี้ นี่ครับ คิมเบอรี่ลูกของทองแท้ คิมลูก ตอนนี้สีเขาก็จะมาหม่นๆหน่อย แต่หัวกับหน้านี่ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ คิมเบอรี่ เป็น น่าจะเป็นแม่บล็อกตัวแรก แม่บล็อกตัวแรกของเรานะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่สองที่เราซื้อมา หลังจากเพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์เราได้ตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวเมียตัวแรกครับ ที่ติดท้องมา ตอนซื้อมาตัวนี้ ท้องเจ็ดเดือนครับ แม่เขาก็คือตัวนู้น ตัวชื่อมามี่ อันนี้ลูกตัวแรกของเขากับทองแท้ นี่ครับ เราปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย อันนี้เป็นคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อจะปล่อยเลี้ยง พื้นที่เลี้ยงก็จะเป็น ป่ายูคา อันนี้ก็จะเป็น อีกคอกหนึ่งครับ คอกนี้เขาจะ ขังคอกครับ แล้วก็เน้นเกี่ยวหญ้า แค่คือข้างๆก็จะเป็น ล้อมรั้วครับ เขามีพื้นที่ แล้วก็น่าจะเกี่ยวหญ้าให้กิน ตรงนี้หลักๆจะเป็นบาร์มัน ลูกกระทบครับ จะไม่มีบาซินใหม่ของเรา ของเราก็จะมีบาซินลูกกระทบ อันนี้ครับ คิมเบอรี่ พี่ของ เจ้านำโชคครับ ตัว ตัวหลัง ส่วนตัวแรกตัวนี้คือฟ้าใส ฟ้าใส บาร์มัน นี่ครับพี่น้อง พี่กับน้อง นี่ครับกินปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ก็จะยืนประกบอยู่อย่างนี้ครับ ส่วนข้างๆนี้จะเป็นถนน ตัดไปอีกตำบลหนึ่งครับ เป็น ตำบลกุจุงแสงครับ เราก็จะเลี้ยงอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็มันอยู่ใกล้ถนนแล้วก็จะ พยายาม ตอนเข้าไปข้างใน นี่ครับ นี่คือนำโชค ตอนนี้นำโชคครับ ตัวผู้ น้องของกิมเบอรี่ ลูกของโอดิน ตัวนี้ก็หูหัวมา มาดีเลยครับตัวนี้ หูหัวมาค่อนข้างจะดี ครับ เหลือสีเขากำลัง ช่วงสี่เดือนกำลังถ่ายขน ถ่ายขนน้ำนม มาดูกันว่ามันจะออกมาสีไหน หลักๆก็ปล่อยเลี้ยงครับ ปล่อยเลี้ยง โอเคครับ แล้วมีโอกาสเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ ผ่าน ปิดคลิปด้วยน้องฟ้าใส นี่ครับฟ้าใส บาร์บันไม่ต้องห่วงครับ เนื้อหนัง สี ดีมาก ออกหลังพี่ เกือบจะสองเดือน ตอนนี้จะทันพี่นำโชคแล้ว น้องฟ้าใส นี่ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามารีวิวต่อ ขอบคุณครับ